กลุ่มของผมก็คือเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับจัดตั้งบริษัทขึ้นมาชื่อบริษัทไบโอน่านแต่เรา ทำแบรนด์ขึ้นมาในการขายหมูชื่อว่าแบรนด์อาริกาตงครับอาริกาตงก็ย่อมาจากคำว่าอาริกาโตะของญี่ปุ่นที่แปลว่าขอบคุณตงที่แปลว่าหมูภาษาญี่ปุ่นนะครับรวมคำกันเป็นอาริกาตงเราก็ขอบคุณทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนเลี้ยงรวมถึงหมูด้วยนะครับจนถึงผู้บริโภคครับเราก็ขอบคุณที่เขาไว้ใจเราให้เราส่งมอบหมูดีๆให้กับเขาได้รับประทานครับ หมูของเราเนี่ยครับเราจะใส่ใจตั้งแต่การเลี้ยงก็คือไม่ฉีดยาไม่ใช้สารเคมีใดๆประสานงานกับทางปศุสัตว์เพื่อเข้าตรวจโรควัตถุดิบอาหารเนี่ยเราก็ใส่ใจเรื่องคุณภาพให้หมูกินคือเราจะมีโรงงานที่ปิดควบคุมอุณหภูมิในการตัดแต่งไปจนถึงมือก็คือเราจะมีการตรวจเนื้อตรวจคุณภาพไล่ตั้งแต่การจับนะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือเราก็จะเก็บในถุงแวคคัมถุงฟีดแล้วก็เข้าห้องเย็นครับใช้รถขนส่งห้องเย็นในการจัดส่งครับผู้บริโภคก็จะได้เนื้อหมูที่มีคุณภาพในการรับประทานครับ